พอดีมีสายเข้า เลยตัดไปเนาะพี่น้อง เว้าฮอดไสแล้ววะ เออ นี่ล่ะ แล้วก็การที่แบบว่า เอได้มีซุมื้อนี้ เอก็ยอมรับได้ว่าด้วยแรงผลักดันของลุงนำ ลุงลาวบ่อยากให้ คือจั่งลาวว่าถ้ามื้อหนึ่งถ้าบ่อยากอยู่เดนมาร์กแล้ว ก็สิได้มีเฮือนน้อยๆ อยู่เอง เออ ก็เลยไปซื้อเฮือนไว้อยู่พัทยาหลังหนึ่งน้อยๆ พี่น้อง บ่ได้หลังใหญ่ดอก หลังน้อยๆ คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากเอาลุงไปเที่ยวจักเทื่อหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นปีหน้า แม่นสิเป็นหนี้ไปก็สิเป็นหนี้ อยากเอาลาวไปเที่ยวพักผ่อนจักเดือนหนึ่ง 2 เดือนก็ได้ อาจจะเป็น 2 เดือน ถ้าเอบ่ทันได้ได้งาน เอคิดว่าถ้า 2 เดือนก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าลุงลาวอยู่ได้อยู่ ร้อนก็เปิดแอร์เอานะ เออ คิดว่านี่ล่ะ ก็เลย <coughs> สิเอาลุงนี่ ไปพักผ่อน ซั้น ความคิดของเอนั่นนะ อยากเอาลาวไปพักผ่อน อยากเอาลาวไป ลาวบ่ได้ไปนี่ ตั้งแต่เอมาอยู่เดนมาร์ก 12 ปีเต็ม 12 ปีเต็มเดือนตุลานี่น่ะ 12 ปี ลุงบ่เคยไปเหยียบเมืองไทยเลย บ่เคยไปเลย ก็ได้ไปแค่ยุโรปแถวๆ นี้ล่ะ เยอรมันกับโปแลนด์ แค่นั้นที่เพิ่นไป ช่วงที่เออยู่นี่ แค่นั้น ไปก็ไปนำกัน เยอรมันก็สิมีเดอะแก๊งเพิ่น สองสามหนุ่มเพิ่นนั่น ไปมีแค่นั้นเลย ลุงอะ ลุงบ่ทันได้เคยได้ไปไส ตั้งแต่เอมาอยู่เดนมาร์กเนาะ บัดนี้เอก็เลยคิดว่า เออ ถ้ามีโอกาส เออยากเอาลาวน่ะ ไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปเบิ่งว่าบ้านเมืองเขาเปลี่ยนไปปานใดแล้ว ตั้งแต่ลาวมาอยู่กับตอนปัจจุบันจั่งซี้นะ ตั้งแต่ที่ลาวเคยมาอยู่ เพราะว่าลุงอะไปอยู่กับเออยู่แต่ก่อนเนี่ย ลุงไปอยู่แบบว่า คือลุงอะกินเงินเดือนเกษียณเนาะ เกษียณของรัฐบาลแหม เป็นคล้ายๆ กับว่า กินเงินของรัฐบาล กินเงินเกษียณนั่นล่ะ แต่ว่ามันสิมีหลายแบบหลายเกษียณเนาะ แต่ว่าเกษียณของลุงเนี่ย บ่แม่นเงินผู้เฒ่าแบบที่เขาเจ้าได้กินกันนะ ลาวสิได้อีกแบบหนึ่ง เป็นคล้ายๆ กับของข้าราชการ ซึ่งแม่นลาวไปอยู่เมืองไทยเป็นหลายๆ ปี ลาวก็บ่ถูกหักเงินก้อนนี้ เงินก้อนนี้ก็ยังสิอยู่คือเก่าน่ะนะ ความหมายนะ บัดนี้ก็เลยพากันไป ลาวก็เลยไปอยู่แบบว่า บางปีก็อยู่ 11 เดือนแหมพี่น้อง มาเดนมาร์กเดือนเดียว มาแล้วก็ไปคือเก่า มาอยู่บ่ได้ก็ไป กลับเมืองไทยคือเก่า <coughs> สมัยแต่กี้มันก็ เวลาจะคุยกันก็คุยลำบากเด้พี่น้อง บางเทื่อก็ใช้โทรศัพท์แหน่ เฮาเติมเงิน เฮาก็คิดฮอดลาวจั่งซี้ก็ตืดไป ลาวก็โทรกลับหยังแหน่ สลับกันไปพี่น้อง ห่าลางเทื่อก็สมัยนั้นยังเพิ่งเริ่มใช้ Messenger เอเพิ่งเริ่มใช้นะ เอบ่รู้ว่าคนอื่นเขาใช้กันแบบใด แต่ว่าเอเพิ่งเริ่มใช้ Messenger โอ้ย สตาร์ทคอมพิวเตอร์เทื่อหนึ่ง สิ้นเปลืองบักคักพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ คอมพิวเตอร์กะหมู่อันจอใหญ่ๆ น่ะนะ <laughs> ลุงลาวก็มีอยู่ อยู่เฮือน ก่อนที่ลาว เฮือนที่ลาวเช่าไว้ให้นะ ก็อยู่ไป ลาวก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตให้ โอ้ย ม่วนกุบคือหยังนี่ คิดเบิ่งว่ามาเดนมาร์กเดือนเดียว ตอนแรกว่าสิมาเฮ็ดงานเพิ่นว่า มาก็แป๊บเดียว บัดนี้พอหลังจากมันก็สิมีกฎระเบียบหลายอย่าง ถ้าตอนนั้นลาวยังแข็งแรงอยู่ ลาวบ่ทันได้มีโรคมีหยัง ลาวก็มาอยู่เทื่อละ กลับมา 6 เดือน มาอยู่เทื่อละเดือนเดียว แล้วก็กลับไปใหม่ พออีกเทื่อหนึ่งเพิ่นผ่าตัด เกี่ยวกับโรคหัวใจเทื่อหนึ่งอยู่ แล้วก็ต้องกลับมาอยู่เดนมาร์กขั้นต่ำ 6 เดือน ประกันเขาจั่งสิคุ้มครองใหม่จั่งซี้แหม ประกันของเดนมาร์กนะ มันก็เลยแบบว่า ลาวก็เลยแบบว่า เฮ็ดได้หลายอย่างหลายแบบนะ ความหมายอะ เพราะว่ามันก็คือว่าระบบของเดนมาร์ก ถ้าลาวเคยได้รับการรักษาแล้วจากประกันของเขา ลาวต้องกลับมาอยู่ในประเทศภายใน 6 เดือน แล้วก็ไปคล้ายๆ กับว่าลาวต้องบ่มีหยังอยู่ บ่ป่วยบ่หยังนะ แล้วจั่งกลับไปได้ เขาจั่งสิขายประกันให้ลาวอีก มันบ่คือของเมืองไทย ของเมืองไทยก็สิอีกแบบหนึ่ง ของเมืองไทยนี่ ลาวใช้ ลองใช้อยู่เด้ ของลุงก็เคยลองเฮ็ดประกันของเมืองไทย แต่ว่าประกันของเมืองไทยมันสิตลกเด้พี่น้อง ประกันเมืองไทยคือว่า ถ้าคุณเคยเป็นโรคนี้แล้ว ตอนนั้นลุงผ่าตัดใส่บอลลูน ใส่บอลลูนอยู่ในหัวใจเนาะ ใส่บอลลูนอยู่ในหัวใจแล้วบัดนี้ ลาวสิบ่สามารถจะผ่าตัดได้อีกแหม ลาวบ่สามารถที่จะใส่บอลลูน คือผ่าตัดเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบได้อีก อยู่เมืองไทย ถ้าลาวเป็นลาวก็ต้องจ่ายเองซี้นะ ประกันบ่คุ้มครอง ก็เลยว่าเอา ลาวเลยว่าเอาคนคนหนึ่งอาจจะผ่าตัดเส้นเลือดตีบได้หลายหม่องเด้ มันบ่ได้เป็นแต่อยู่ในสมอง บ่ได้เป็นแต่อยู่ในหัวใจเนาะ เป็นนำขานำหยังซี้ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าประกันเมืองไทยบ่คุ้มครอง ลาวก็เลยได้ใช้ของเขาเทื่อเดียว แล้วลาวก็บ่ส่งต่ออีก ตอนนั้นก็เฮ็ดนี่ล่ะ ผ่าตัดตอนนั้นปี 2007 มั้ง ประมาณปี 2007 นั่นล่ะ ลุงก็เลยบ่เฮ็ดอีกนะ ประกันของไทย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีก ก็เลยกลายเป็นว่ามาใช้แต่ของเดนมาร์กตอนหลังจากนั้นมาเนาะ แล้วบัดนี้ก็พอกลับมาอยู่นี่แล้ว คือจั่งเอเฮ็ดงานเข้าระบบแล้วบัดนี้ เอเลยบ่สะดวกที่จะเดินทางโดน ลุงว่าถ้าไปเดือนเดียวลาวว่ามันน้อยโพด บ่คุ้มกับการนั่งรถนั่งเรือ เมื่อยจั่งซี้นะ ลาวอยากไปอยู่จัก2 เดือน แต่ว่าเอไปบ่ได้ ลาวก็เลยตัดสินใจบ่ไป ลาวก็เลยยอมอยู่เดนมาร์กเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เดนมาร์ก นี่แหละจ้า เอก็บ่มีหยังหลายเด้ <laughs> ก็มาเว้าสู่ฟัง ก็สิประมาณนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้อง มาเว้าสู่ฟัง เป็นข้อแนะนำในการใช้ชีวิตไปพี่น้องกับฝรั่ง บางเทื่อเฮาก็บ่ได้เข้าใจเขา 100% เขาก็บ่ได้เข้าใจเฮา 100% คอยคุยกัน บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องฟังหูไว้หู หรือว่าอิหยังซี้ก็ว่าไป อันใดที่ว่าหลับหูหลับตาได้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง ถ้าอยู่คิดว่าอยู่แล้วมันดีขึ้นก็อยู่ไปพี่น้อง ถ้าคิดว่าอยู่แล้วมันลำบากใจเหลือเกิน ก็ลองถอยมาตั้งหลักใหม่ เว้าถึงผู้ชายนั่นก็หลายอยู่เด้ บ่แม่นน้อยๆ สักมื้อหนึ่งก็ต้องเจอคนของเฮาอะเนาะ เจอคนของเฮา เอก็โชคดีอยู่ว่าเอก็ได้เจอลุงไว แล้วก็บ่ได้เสียเวลาโดนน่ะนะ ก็อยู่ลาวนำลาว ลาวเป็นคนดีคนหนึ่งเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่เอนั่น ลาวซ่อยเหลือคนดีดี แต่ว่าส่วนมากคนก็สิแบบว่ามาหาลาวแต่ยามเจ้าของเดือดร้อน พอเซา พออยู่ดีมีแฮงสำบายแล้วก็ลืมไปว่าเคยมีผู้ชายคนนี้เคยซ่อยเหลือ เคยหยังซี้นะ มันก็มีทุกรูปแบบแหล้วเนาะ มนุษย์เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ไส นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้า เอกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเอไปโดนๆ เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีอีกครั้งนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็วันอังคาร วันอังคารที่ 6 กันยายน อีกบ่กี่มื้อก็ครบรอบ20 ปีที่เอเจอลุงเนาะ เอกับลุงเจอกันได้20 ปีแล้ว โอ้ แป๊บเดียว แป๊บแป๊บ20 ปีแล้ว โอ้ย มันก็บ่ง่ายเด้เนาะพี่น้อง ชีวิตเมียฝรั่ง มันบ่ง่ายเด้ ถ้าจะเว้าไปแล้ว ในระยะ20 ปีที่ผ่านมาที่อยู่นำกันกับลุงนะจ๊ะ ก็มีทั้งล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆ มีทั้งความสุขความทุกข์ก็ปะปนกันไปพี่น้อง อยากสิมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ เป็นประสบการณ์สำหรับหลายๆ คนที่กำลังมองหาผู้บ่าวผู้ชายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มนุษย์สายฝอทั้งหลายเนาะพี่น้อง มาเว้าให้ฟังประสบการณ์ตรงเนาะจ้ะ ประสบการณ์ส่วนตัวเลยของเอนี่ อุ๊ยก็อยากแซงอยู่แต่ว่าสิบล้ออยู่ทางหน้าบ่กล้าเนาะจ้ะเดี๋ยวสิมาเว้าประสบการณ์ตรง มันก็มีบ้างพี่น้อง มีบ้างแบบว่า ความที่บ่ไว้ใจกัน ความที่คล้ายๆกับว่าฉันพึ่งเธอ เธอพึ่งฉันจั่งซี้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเลาก็บ่รู้ว่าเฮาฮักเลาบ่ เฮาก็บ่รู้คือกันว่าเลาฮักเฮาบ่ มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าแบบว่า คือสิบ่ได้แซงดอก ไปนี่ล่ะนำก้นไปเรื่อยๆ มันแบบว่า <coughs> ขับรถไปนำจ่มเรื่องถนนเรื่องรถไปนำ คล้ายๆกับว่าบ่มีความมั่นใจในตัวของคนที่เฮาคบหาดูใจเนาะ ตอนที่อยู่นำลุงใหม่ๆ สิเว้าให้ฟัง เทิงตลกเทิงขำพี่น้อง เทิงขำเทิงบอกบ่ถูกดอก อย่างเช่น อาจจะด้วยภาษาที่บ่เข้าใจกัน เพราะว่าตอนนั้นเอกะบ่ได้หมายความว่าเอบ่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยหันรอเรียก่อน <laughs> ภาษาอังกฤษเอก็บ่ได้เก่ง ก็แค่เหมือนกับว่าพอจะสามารถสื่อสารได้บ่ได้เก่งแรงแต่ว่าด้วยความที่ลุงเลาก็เป็นมนุษย์ที่เอาแต่ใจเจ้าของแหมเลาเป็นแบบว่า ด้วยความที่แกก็เอาแต่ใจตัวเองเนาะ แล้วคราวนี้หลาย ๆ อย่างเราก็เป็นมนุษย์ตับเดียว <laughs> มนุษย์ตับเดียวก็คือประมาณว่าบ่แคร์บ่สน เออ หน้าเธอก็บ่ได้คือหน้าพ่อฉันอิหยังแบบนี้นะ ก็เลยเป็นแบบว่าเหมือนกับอิหยังมาซูนใจหน่อยๆซูนหัวใจหน่อยๆ เครียดงอนอิหยังก็แล้วแต่นิดๆหน่อยๆของข่อยนี่ล่ะ ข่อยก็ไปโลดเด้พี่น้องข่อยก็แพ็คของแล้วก็หนีโลดเด้บ่ได้แบบว่า บ่ได้ รอ5รอ10แหม เออแพ็คของได้ก็ไปเลยแล้วอาดลาด บางเทื่อเนาะ เฮามองย้อนหลังกลับไปเพื่อนหลายคนที่รู้จักเอตั้งแต่สมัยเออยู่กับลุงใหม่ๆเขาก็สิว่าโอ๊ยปากันเลิกกันน่ะอาทิตย์ละ3ครั้งพี่น้อง อาทิตย์ละ3ครั้ง เลิกกันมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปง้อเฮาคืนคือเก่ามันก็เป็นจั่งซั้นมาโดนจนมื้อหนึ่งเอก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วตอนนี้คือแบบว่า ง้อยามใดเฮาก็คืนมาคือเก่าคล้ายๆกับว่าเฮาก็ฮักเลาแต่เฮาบ่รู้ตัวว่าเฮาฮักเด้ เออประมาณเนี้ย แรกๆเลยเพิ่น บ่สบาย บ่สบายอยู่นำกันใหม่ๆลุงบ่สบายลุง เป็น ปีแรกเพิ่นเป็น เกี่ยวกับโรคหัวใจนี่ล่ะ ได้ผ่าตัดได้นอนโรงบาลแล้วก็บ่มีคนเฝ้า สุดท้ายเฮาก็ไปเบิ่งคือเก่าก็แม่นเอไปเฝ้าคือเก่า เอ้ยบ่แม่นบ่ได้เป็นโรคหัวใจครั้งแรกเลยที่อยู่นำกันเพิ่นเป็น ผ่าตัดนิ่ว เออนิ่วน่าจะนิ่วในไตมั้งหรือนิ่วในถุงน้ำดีเอก็จำบ่ได้ละนิ่วคั่วนะ5เม็ด เพิ่นยังเก็บไว้อยู่ซุมื้อนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่เอเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว ตอนนั้นก็เอาให้เบิ่งอยู่เออมันก็จะเป็นแบบว่า น้อยๆส่ำนี่ส่ำข้อนิ้วหนึ่งพี่น้องแม่มันน่ะส่ำข้อนิ้วแล้วก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเออเป็น5โตทั้งหมด เป็นนิ่ว5เม็ดอยู่ในท้องปวดนอนบ่ได้ ไปหาหมอ บัดนี้ ก็นี่ล่ะก็เว้าว่าเฮาบ่รู้เรื่องเฮาบ่เข้าใจเพิ่น อ้าว เอก็หนี พี่ข้างบ้านก็ถามว่าเอ้า เอหายไปไสถามเพิ่นเพิ่นว่าเขาบ่อยู่นำฉันแล้วเขา ก็บ่รู้คือกันแต่เขาบ่มาอิหยังประมาณนี้ล่ะเว้าแบบว่าบ่รู้แต่ที่แท้เจ้าของไล่เฮานะ เออ <laughs> ประมาณนี้ล่ะแล้วก็ ยามนั้นก็ โทรเอิ้นเฮาคืนมาคือเก่าเออนำหาเฮาคือเก่ามันแบบว่าคล้ายๆกับมันสิเป็นคู่กันเนาะพี่น้อง อันที่แรกก็บ่ได้ว่าฮักเลาเดะคิดว่าอุ้ย พ่อใหญ่อันนี้แหมก็เอาใจยากเนาะเอาแต่ใจเจ้าของแหม แบบ ก็บ่ได้แบบว่าคิดว่าสิอยู่นำเลาได้ดอกเพราะว่าหลายๆเหตุผลหลายๆอย่างแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบ เออ ก็สุดท้ายก็คืออยู่ได้เสยเอา เออ เนี่ย วันที่ 9 เดือน 9 เนี่ย ครบ 20 ปีที่เจอลุง ปี 2002 ปี 2002 เจอลุง กะปีนี้ 22 กะซ้ำ 20 ปีเนาะพี่น้อง ไวเนาะ ถ้าถามว่าเอได้อิหยังจากลุงบ่ เอได้บทเรียน เอได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้อง แต่ถามว่าเฮาได้เงินได้คำได้ทองได้เฮือนได้ซานบ่ เฮาบ่ได้ บ่ได้ แต่ว่าถามว่าลาวจุนเจือซอยเหลือบ่ ลาวซอยอยู่ ลาว เขาเอิ้นว่าหยัง ลาวผลักดันให้เอพยายามมีบ้านอยู่เมืองไทย โดยที่ว่าก็ผ่อนเอา ก็มีพี่คนไทยอีกคนหนึ่งที่ซอยสนับสนุนอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเอ่ยชื่อลาวได้อยู่ดอก แต่ว่าเพราะว่าบ่มีคนรู้จักลาวหลาย อยู่เดนมาร์กก็คนก็บ่ค่อยรู้จักเพิ่นหลาย แต่ว่าก็เป็นพี่เล็กเนาะจ้ะเนาะ ลาวก็ผลักดันให้เอได้เรียน ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว อีกประมาณ 2 ปีก็ผ่อนใกล้หมดแล้วล่ะ อีกราวๆ 2 ปีพี่น้อง ก็เป็นหนี้นั่นล่ะ หนี้บ้าน แต่ว่าลุงลาวก็บ่ให้ขาย ลุงบ่ให้ขาย เคยเว้าอยู่ว่าเมื่อยหลายอย่าง ช่วงเรียนหนังสือน่ะ โอ้ย พี่น้อง มันบ่ง่ายเด้ เรียนหนังสือแล้วเงินเดือนนักเรียนตอนนั้นมันได้แค่ 6,000 5,000 กว่า 6,000 โครน มันบ่พอ คนเคยเฮ็ดงานได้เงินเดือน 15,000 17,000 มันบ่พอ ต้องเฮ็ดงานแบบว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้าน เฮ็ดงานแบบว่าแล่นงานหูหลูบเลยพี่น้อง เข้าใจคำว่าหูหลูบ หูหลูบแบบหูหลูบ <laughs> เออ แบบเฮ็ดงานแบบว่า เฮ็ดทุกอย่างแหม เฮ็ดแบบว่าเขาเอิ้นให้ไปเฮ็ดหยังก็ไปจั่งซี้แหม เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดทุกแนว เฮ็ดทุกอย่างเลยจริงๆ แบบจนว่า จนต้องยอมรับให้ได้ว่า คันบ่รอดก็คือบ่รอด คือเฮาสู้มาสุดแล้วจั่งซี้นะ แต่ก็ผ่านพี่น้อง คือด้วยความที่ลุงลาวก็ซอยคือกัน ลุงลาวก็ซอยแบบ ซอยนู่นนี่นั่นหลายๆ อย่าง ลาวก็ซอยจน เออ โอเค เฮาก็ได้มาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าก็ดีแล้ว เพราะเอคิดว่าถ้าเอยังอยู่เมืองไทย เอก็คงสิบ่ได้มีหยัง อาจจะบ่ได้มีชีวิตแบบนี้ อาจจะบ่เคยมีรถเป็นของเจ้าของก็ได้ อาจจะบ่เคยคิดว่าจะได้มีบ้านอิหยังแบบนี้ แล้วก็พอได้จุนเจือพี่น้องทางเมืองไทยนำจั่งซี้นะ ก็บ่ได้มี